ดุริยางค์ ดุริยางค์นะดุริยางค์ ไปหาอาจารย์กัน กลับเลยอ่ะ โทษนะครับ นี่พาเข้ามาดูแล้ว อาจารย์อ๋ออาจารย์ถ่ายรูปอยู่ เนี่ยให้ดูโล่นี่ให้ดูโล่
ดูบรรยากาศ
เป็นเลขามูลนิธิค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะ ขอบพระคุณที่มาช่วยนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะท่าน
ก็ด้วยกันไหม
เชิญค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปด้วยพี่ตุ่มแป๊บ มีถ่ายหน่อยถ่ายกับป้าตุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องหนูดีกว่า
ได้เลยครับพี่ปา
มันจะชัด
เป็นไงเป็นไงอาจารย์เราสุดไหม
ฉันเดี๋ยว
ได้รับโล่พระราชทานด้วยนะ เออ
หนึ่งสองสามครับผม
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับคนตื่นทำเรา
เรียบร้อยครับผม มาพี่ปา
ไงเป็นไงชัดเจนไหม มีอะไรไม่ชัดเจนกว่านี้อีกไหม
เดี๋ยวก็จะ
เอ๊ะดูบรรยากาศเป็นไงคนขออาจารย์ถ่ายรูปเต็มเลยเห็นปะ
เออไปที
เอ อธรรมดาที่ไหนล่ะครับผม ทหารตำรวจชั้นสัญญาบัตรนี่ขอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายรูปถ่ายรูปโล่ให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง
มาเป็นครับ
มา
อ่า หนึ่งสองสามครับผม สวยครับ
ก่อนก่อนท่านพระองค์ท่านจะมามีการซักซ้อมในการรับโล่ด้วยนะครับก็จะมีภาพของอาจารย์ที่ ซ้อมรับด้วยนะ เดี๋ยวไว้ลงให้เดี๋ยวไว้ลงให้นะฮะ เป็นไง นะชัดเจนไหมเนี่ยอ่ะให้ดูข้างหลังเนี่ยชัดเจนไหมนี่ นี่ชัดเจนไหมนี่ นี่ชัดเจนไหมชัดเจนไหมอ่ะดูโลอ่ะดูดูดูสัญลักษณ์ ดูสัญลักษณ์ก่อนดูเห็นไหม
หนึ่งสองสามครับ
ว่ามูลนิธิอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับผม
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
นะ ให้น้องเขาถ่ายรูปไหม
น้องถ่ายเลย
ให้ให้เขาถ่ายคุณแม่คุณเจมส์
ตรงกลางเลยดีกว่า ไปกินข้าวนี่นะ เดี๋ยวพี่แชร์
เดี๋ยวลงรูปให้จ้าเดี๋ยวมีรูปลงให้เดี๋ยวไปแคปรูปสวยๆจากเพจเด้อ ถ้าแคปในนี้มันจะไม่ค่อยชัดนะ ได้เก็บไว้เป็นภาพความทรงจำอันดีงาม นะของชาวคนตื่นธรรมทุกคนนะครับผม ภาพแบบนี้นี่ไม่ได้ หาชมกันง่ายๆนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของ ท่านอาจารย์เบียร์แล้ว คณะศิษย์นะคนตื่นธรรมทุกคนนะครับผม ก็อยากให้เก็บภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำอันมีเกียรติ เหล่านี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชมกันไปชมกันไปยาวๆนะ คุณเจมส์ขาวมาก
ขอบคุณครับ
เม้นไปทางเดียวกันคุณเจมส์หล่อมากขาวมากอ่ะให้ดูใกล้ๆอ่ะดูความหล่อนะฮะ
นี่
คุณจะได้เห็นแบบนี้สักกี่ครั้งผมบอกนะยากมากนะที่คุณเจมส์จะแต่งแบบนี้นะ
ขนาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่งเอางี้เดี๋ยวจะแต่งชุดนี้ถ้าปีนี้ได้ไฟพระฤกษ์อีก
เออเออเซ่อ่ะ
เป็นคนอัญเชิญไฟพระฤกษ์ให้ปีนี้
เอ อรอชมนะฮะไฟพระฤกษ์นะ
ถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีนะบอกก่อนนะถ้ามีนะ
ถ้ามีเดี๋ยวไปอัญเชิญให้ปีนี้นะไม่ต้องไปบอกพี่
อ่าอันนี้ เออ นะครับเป็นไง
พี่อันนั้นนะ
อ่ะดูใกล้ๆเดี๋ยวจะหาว่าไม่ไม่จริงดู ดูโอ้โหนี่เป็นไงหล่อปะล่ะ โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหกรี๊ดกันดิกรี๊ดกรี๊ดมันออกมา กรี๊ดออกมา <laughs> อ่านี่ดูความสวยมั่ง นี่เป็นไงคุณแม่สวยไหม ดี
แม่ขาขออนุญาตขอบัตรกับเดี๋ยวหนูแกะให้
อืม เนี่ยคุณแม่สวยมากนะครับคุณแม่สวยมาก แค่คนแก่บัตรก็สวยแล้วนะอันนี้เป็นไงเด็กวัดนะเด็กวัดขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้มา
โอเคครับนี่เดี๋ยวมาเจอพี่เขาอีกนะครับพรุ่งนี้สาธุครับ
มาหาบุญมหากุศลกันได้นะ
ครับผมครับ นี่อ่ะเห็นปะ เออ
พี่แชร์ไปคนเดียวปะ พี่แชร์พี่แชร์ไปพี่แชร์ไปกลุ่มใหญ่แล้ว
ก็ห้าหกร้อยนะ หกร้อยละก็ถือว่าเยอะอยู่
โอเค
เยอะละ นะให้ดูอาจารย์นะครับทุกคนไม่ให้ดูสาวนะฮะ นี่ดู อ่ะดูเนี่ยดูโลโก้ข้างหลังด้วยอ่ะให้ดูเห็นโลโก้กันด้วยอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับตอนนี้ยังมองไม่เห็น อาจารย์ผมขออนุญาตถือได้ไหมครับ อ่ะ นี่ นี่เห็นป่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณให้นายณัฐพลบุญสาผู้สนับสนุนโครงการ คัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเครื่องเคลื่อนที่นะฮะในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชนูปถัมภ์นะครับณ พลับพลาพิธีท้องสนามหลวงนะฮะวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมนะฮะเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับผมเนี่ยดูไว้ดูไว้นะฮะดูไว้
คุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มไหมอันเนี้ย
นะฮะเป็นไงบ้าง ดู
อันนี้รอรอพี่น้องก่อนเดี๋ยวไปเลย
ไม่ต้องไม่ต้องครับ น้องเข้าไปในวังครับ
อาจารย์จะไปเลยไหมครับจะต้องไปดูงานต่อ
อาจารย์เดี๋ยวไลฟ์ในรถนะครับโอเคเดี๋ยวอาจารย์ไลฟ์ในรถนะครับทุกคนรอติดตามกันนะครับทุกคน รอติดตามนะฮะแม่เล็กแม่แก้วนะฮะรอติดตามนะฮะ
อันนี้
พี่ๆทุกคนเลยนะฮะ
ของแม่หน่อยครับ
มามาดิ้นพลาดแน่
มาถึงนี่สิบเอ่อมาถึงนี่สิบโมงอาจารย์บอกนัดกับพี่ปาไปแล้วด้วย แต่ ครึ่งแล้วกัน
ขอบคุณครับ
รับจากองค์หญิงถูกต้องครับผมเดี๋ยวมีรูปแน่นอนนะฮะแล้วก็มีข่าวในพระราชสำนักด้วยนะฮะรอติดตามชมแล้วกันนะครับผม
มาฝั่งนี้ด้วยครับมาฝั่งนี้ด้วย
เออมีข่าวในพระราชสำนักแน่นอนนะฮะแล้วก็มีในเพจคนตื่นธรรมแล้วก็มีในเพจของมูลนิธินะฮะกาญจนบารมีด้วยติดตามชมแล้วกันนะครับผม ติดตามกันนะฮะมีรูปแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะฮะมีรูปแน่นอน มีมีรูปมีรูปตอนตอนรับโล่นะฮะ
มาพรุ่งนี้ไม่ได้มาแล้วพรุ่งนี้ต้องมาอีก
ใช่ครับดีใจไหมฮะ <laughs> แม่บอกว่าแม่ไม่สบายนะอยากพักแล้วนะ
เดียวเนี่ยไม่ไม่
อืม แต่พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องแต่ง
ไม่ต้องแต่งเครื่องเยอะ
ก็สบายๆอ่านะนี่ดูแม่ได้สวยไหมล่ะทุกคนนะ แม่ครับมีคนถามว่ารับจากพระองค์ท่านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
น่ะรับจากมือพระพระหัตถ์ พระองค์ท่านเลยนะครับทุกคน นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าวางแบบบนแท่นแล้วก็รับนะอันนี้พระองค์ท่านมาเองนะครับผม แม่คุณแม่รับจากมืออ่ารับรับโดยตรงเลยนะครับ
ไม่มีโอกาสได้มองหน้าเลยอะ
เนาะแม่เนาะ
ทำไมอ่ะเพราะเราจะมองเส้นอย่างเดียวไงไม่กลัวเดี๋ยว
เนาะและตื่นเต้นด้วยเนาะ
ตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นกลัวทำท่าแบบ
ตื่นเต้นไหม ปิด
ไม่ทันผิดเรือมาเนี่ย
ได้ทันนะ นะปลื้มใจแทนคุณแม
ต้องดูเส้นไงมันต้องดูเส้นจังหวะ
่ ใช่
เพราะถ้าห่างไปมือไม่ถึงอีก
โอ้ใช่ครับจังหวะ
ใกล้ไปก็ไอ้นี่
ระยะด้วยนะแม่
ระยะใช่ค่ะ
ตอนผมได้เข็มพระราชทาน วันเยาวชนสมัยผมเป็นสภาเยาวชน ก็อย่างเงี้ยตื่นเต้นไม่ได้มองเลยแม่โอ้โหแบบตื่นเต้นมาก
ไม่ได้มอง มองแต่เส้นข้างล่างอย่างเดียว
ใช่ สมัยสมัยผมเป็นตอนสมัยผมมัธยมเนาะผมก็ ทำหน้าที่นะฮะสมัยสภาเยาวชนนะฮะแห่งประเทศไทยแล้วก็ผมผมอยู่ช่วยงาน เกี่ยวกับสภาเยาวชนจังหวัดด้วย เห็นอย่างนี้นะแอดปัดนะได้โล่คนดีศรีเมืองนนท์ด้วยนะครับผม <laughs> เห็นถูกลู่ถูกกลางอย่างนี้แอดปัดนี่ได้โล่คนดีศรีเมืองนนท์ด้วยนะฮะ เออถูกลู่ถูกกลางนะ นะ เออแล้วก็เข็มพระราชทานวันเยาวชนนะฮะจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผมเออนะฮะ ผมจะเกเรดูติ๊งต้องนะแต่ผมก็ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปมาให้ชมกันนะ อืม
ได้อะ จะเข้ากล้องใหญ่แล้วกัน
ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณด้วยนะครับผม วันนี้อาจารย์วันนี้อาจารย์ใส่รองเท้าไม่ไม่ขิงอาจารย์ของอาจารย์ของอาจารย์รางวัลใหญ่กว่าของอาจารย์นี่เป็นเกียรติประวัติเกียรติของครอบครัววงตระกูลบุญสาเลยนะนี่คุณแม่ก็ได้รับนะฮะโล่นี้คือเป็นโล่แบบถ้าแบบ ไม่ได้ทำคุณูปการให้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำขึ้นมา
ใช่
บ่อยๆง่ายๆ
ใช่ใช่ แล้วรับไม่ได้ไม่ได้ทุกไม่ได้เยอะนะครับแค่ไม่กี่คนเองนะที่รับนะ
กำหนดที่ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบท่านนะครับห้าสิบท่านที่ได้รับโล่รางวัลนี้นะ เออผมไม่กล้าขิงอาจารย์นะอาจารย์เออ วี พี นะนี่ไม่ธรรมดานะผมไม่เอาอะไรมาขิงนะผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ เออว่าผมก็เคยทำอะไรเกี่ยวกับเพื่อสังคมแบบนี้เหมือนกันนะ เออผมผมเคยรับเสด็จในหลวง รับเสด็จโอ้หลายหลายสมัยตอนสมัยวงโยธวาทิตผมก็ไปทุกงาน เออน่าปลื้มน่าปลื้มน่าปลื้มเฮ้ยไม่เป็นไรพี่แคททุกอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส ผมแค่บอกว่าผมไม่กล้าขิงอาจารย์เฉย ผมไม่กล้าขิงพี่แก๊สเราบารมีไม่ถึงท่านนะเอาเราแค่แค่นี้พอ รับที่ท้องสนามหลวงครับผมเนี่ย รับที่ท้องสนามหลวงเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับอีกนะไอ้พรุ่งนี้มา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 เจอหลวงพ่อกันหาสมเด็จชินแล้วก็องคมนตรีด้วยนะเพราะว่าวันนี้ พระองค์ท่านนะสิริวัลเนี่ยท่านมาเปิดงานนะแต่พรุ่งนี้เป็นพิธีเกี่ยวกับ ของพระป่านะฮะคนละวัน โอ้ยผมเห็นผมผมยังยิ้มเลย มีความสุข เออเสียดายแอนแหลมไม่สบายดูดิ มีความสุขอ่ะผมเห็นอย่างนี้แล้วผมมีความสุขดูดิ เนี่ยผมอ่ะใครก็ได้แคปให้ผมหน่อย เนี่ยใครก็ได้แคปให้ผมหน่อย จะมีไหมเนี่ยจะได้มีโอกาสแบบมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไปกลับบ้าน เดินตามธรรมจนมีวันนี้ใช่ครับ นะธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ นะธรรมะพระพุทธเจ้านะฮะ ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองนะฮะ ยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรืองนะฮะเพราะฉะนั้น หลักคำสอนของพระเจ้านี่ตอนนี้ ได้รุ่งเรือง แล้วก็ ทำให้คนตื่นหรือตื่นตื่นตัวตื่นรู้ มากขึ้นกว่ากว่าเดิมนะฮะ ได้เข้ามาสู่หลักธรรมกันมากขึ้นนะฮะ ก็ขอให้พี่ๆที่ได้ เห็นสิ่งที่อาจารย์ท่านทำเนาะ เป็นแนวทางเป็นแบบอย่างที่ดี นะฮะให้เห็นคุณธรรมจริยธรรมที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติให้เป็นแบบอย่าง ให้ได้เราได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราอาจจะไม่ได้ต้องแบบ ทำแล้วแบบได้รางวัลได้โล่อะไรขนาดนี้หรอกแต่เราทำแล้วเรารู้เรารู้ตัวว่าเรา เราทำแล้วเราไม่ไปเบียดเบียนใครเราทำแล้วมีความสุขเรา เราอยู่ใน อยู่ในกุศลกรรมบทสิบอยู่ในคุณธรรมจริยธรรม นะฮะเป็นคนดีนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้สอนสั่งสอนเนาะ ได้ ให้พวกเราได้ตื่นรู้กันนะฮะ นะฮะก็ ก็ขอ
ตกใจว่าเห็นอาจารย์
ใช่หรือเปล่า
ใช่เหมือนแบบประมาณนั้นอ่ะ
รถมานะรถมา
ยืนมองท่านอยู่นั่งมองท่านอยู่ แล้วท่านก็หันแบบหันแบบตอนแรกหันมามองแล้วก็กลับมาหันกลับมาอีกรอบ
อาจารย์เอฟซีอาจารย์
หันมาหันมาเจอหน้าอาจารย์เหรอ โอ้
หันมาสบตากระตุกหน้ากลับมานิดนึง
กระตุก
คือเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเคยเห็นอะไรเงี้ย
แสดงว่าท่านก็น่าจะต้องแบบรู้จักอาจารย์บ้างนะต้องเห็นบ้างแหละนะ
ว่าธรรมะแนววังเขาก็ไอ้นี่ไงเขาก็
แต่ อ๋อใช่
ซี เอส
แต่รถอ่ะ
ตอบเลย
ท่านก็
ได้แหละ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งตารางให้ส่งตารางแล้วก็ส่งบัตรจอดรถให้
นี่ขอบคุณทีมงานน้องๆด้วยนะครับ นี่ รูปสวยๆนะวันนี้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณคุณเจมส์ด้วยนะครับ
ปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปนั่งรอบนหลังคาก่อนนะเดี๋ยวรอ
โอเค เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไลฟ์นะ ก็ไปติดตามอาจารย์กันได้นะครับทุกคน บ๊ายบายอ่ะ